ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานนะครับผม ก็วิธีการใช้งานนะครับ ก็เริ่มต้นจากตัว controller ก่อนนะครับ ให้เราทำเป็น step นะครับผม step แรกนะครับผมเรามาดูสายนะครับ สายสองสายจะมีสายดำกับสายแดงนะครับ ที่เราร้อยห่วงกับตัวของอ่าขั้วบวกขั้วลบของแบตเตอรี่อยู่นะครับ ก็ให้เราเอานี่นะครับ แบตเตอรี่ให้เราเอาดำนะครับ เข้าฝั่งลบนะครับ แล้วก็แดงเข้าฝั่งบวกนะครับ อันนี้อย่าสลับกันนะครับ อันนี้เป็น step แรก หลังจากที่เราเสียบต่อกับแบตเตอรี่แล้วนะครับผม เรามาสังเกตดู controller ตรงนี้รูปแบตจะขึ้นนะครับ อ่า ถ้ารูปแบตขึ้นนี่คือถือว่าโอเคนะครับ ทีนี้ถัดมาใน step สองนะครับผม step สองเนี่ย ตรงนี้สายตรงนี้นะครับ เนี่ย จะมีแจ็คเอาไว้เสียบกับ Solar cell นะครับ ก็ให้เราเสียบต่อเข้าไปกับตัวของสายของแผง Solar cell นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะต่อ โอเคนะครับ ต่อแล้วนะครับ สายแดงก็เข้ากับสายแดงนะครับ สายดำก็เข้ากับสายดำ อ่า ก็ตามนี้นะครับ หลังจากที่เราต่อ อ่า สาย Solar cell เรียบร้อยให้เรามาสังเกตดูนี่นิดนึงนะครับ อ่า นี่นะครับ step สองเราก็จะได้รูปแผงออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็จะมี อ่า ถ้ามีแดดมันก็จะมีการชาร์จลงไปด้วยนะครับ ชาร์จแบตลงไปด้วย ทีนี้การใช้งานนะครับ ทีนี้เราก็ อ่า ใช้ตัวอินเวอร์เตอร์นี่ครับ แปลงไฟจากไฟของแผง Solar cell และก็แบตนะครับ อ่า แปลงให้เป็นไฟบ้านนะครับ โดยใช้ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ระวังนะครับ หลังจากตรงนี้ไปก็จะเป็นไฟที่เหมือนไฟบ้านทุกอย่างเลยนะครับ ก็กดสวิตช์ตรงนี้ อ่า พอกดสวิตช์ตรงนี้แล้วเราก็เปิดเบรกเกอร์ครับ อ่า เปิดเบรกเกอร์ หลังจากเปิดเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็เสียบปลั๊กต่อใช้งานได้เลย เนี่ยครับ อันนี้ผมเสียบไปใช้กับพัดลมเนาะ อ่า นี่นะครับ นี่ อ่า กดปุ่มละ อ่า พัดลมทำงาน โอเคนะครับ ถัดมานะครับ ถ้าวิธีการปิดนะครับ ก็ให้เราปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าไปก่อนนะครับ อ่า ก็คือทำ ทำจากหลังนะครับ กลับไปหน้านั่นเอง อ่า เนี่ย ก็ดึงสายออกนะครับผม จากนั้นถ้าจะปิดเบรกเกอร์เนี่ยก็ปิดตรงนี้นะครับ ปิดเบรกเกอร์ลง แล้วก็ปิดอินเวอร์เตอร์ แค่นี้ครับ อ่า ส่วนของตัว อ่า แบตเตอรี่นะครับ ตัวของแบตเตอรี่กับแผงก็ปล่อยมันไว้เลยนะครับ อ่า ตอนเราไม่ใช้ไฟก็ปล่อยให้มันชาร์จ อ่า ชาร์จไฟจาก Solar cell ลงแบตไปนะครับ ก็ไม่ต้องไปยุ่งมัน โอเค แค่นี้แหละครับ ครับ สำหรับข้อมูลในการใช้งานนะครับไอตัวอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์เนี่ยมันหมายถึงว่าเราจะใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่อ่า maximum ได้ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ แต่ที่ใช้จริงๆเนี่ยก็ไม่ควรจะเกินประมาณ ห้าร้อย วัตต์อย่างนี้ครับ อ่า ก็แนะนำนะครับใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าได้เกือบทุกประเภทนะครับ ยกเว้นอุปกรณ์ที่กินวัตต์สูงๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการทำงานเช่นความร้อนอะไรพวกนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับ อ่า ถ้าเราใช้กับอุปกรณ์ที่วัตต์สูงๆหรือความร้อนเนี่ยที่มันสูงมากๆนะครับ อาจจะทำให้สายของอินเวอร์เตอร์ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันร้อนนะครับ อ่า เนี่ยจริงๆตอนที่เราลองใช้นะครับ เนี่ยกับอุปกรณ์ที่มันกินกระแสสูงๆเนี่ยเราลองมาจับสายเนี่ยครับ สายเนี่ยครับสายแดงกับสายดำนี่ดูนะครับ เนี่ย ถ้ามันร้อนก็คือไม่ควรจะใช้ต่อนะครับ แต่ถ้ามันไม่ร้อนนะครับ อ่า ก็ใช้งานได้นะครับผม อ่าประมาณนี้ ครับ ทีนี้ข้อแนะนำในการใช้งานเพื่อที่จะยืดอายุแบตเตอรี่ของเรานะครับ ให้มันใช้งานไปได้นานๆ และอยู่กับเราไปได้นานๆนะครับ ก็ให้เราเนี่ยใช้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยให้มันเหลือแค่ครึ่งนึงก็พอนะครับ ให้มันเหลือครึ่งนึงอย่าไปใช้จนหมดนะครับ ใช้ครึ่งนึงนะครับ ส่วนการใช้งานเนี่ยเราสามารถ ชาร์จ ชาร์จตอนมีแสงแดดนะครับ แล้วก็ใช้ไฟด้วยก็ได้นะครับ แต่ที่แนะนำนะครับก็คือให้ชาร์จไฟเนี่ยให้เต็มในแบตก่อนนะครับผมแล้วเอาไปใช้งานกลางคืนเนี่ยจะยืดอายุการใช้งานที่สุดเลยนะครับผม ครับ ส่วนเรื่องความปลอดภัยต่างๆนะครับ ก็ หลักๆตอนนี้ก็ได้ทำการซีลไว้อย่างดีแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างปลอดภัยเลย แต่ เหนือกว่าสิ่งใดนะครับ ก็แจ้งไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ ฝั่งนี้ แต่หลังจากฝั่งเนี้ยเส้นขาวเป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นไฟบ้านทุกอย่างเลยนะครับ อ่า ดังนั้นก็พยายามอย่าไปแงะอย่าไปแกะมันเนาะ ตรงนี้ก็คือ อ่าใช้งานกับอุปกรณ์ไฟฟ้า ที่อยู่ในบ้านเราได้เลยนะครับ แต่ว่าอันตรายก็เหมือนไฟบ้านเราทุกอย่างเหมือนกันนะครับ เนี่ยพวกรูปลั๊กตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นไปได้ อ่าหลังจากเรา on เบรกเกอร์แล้วก็อย่าให้เด็กเอานิ้วเอาอะไรมาแหย่นะครับ อ่าเพราะเหมือนกับไฟบ้านเราทุกอย่างเลยนะ โอเคครับ